กล่องนี้กล่องถือเอา มีมือเดียวนะคะทุกคนค่ะขวานมันจะ 90% ก่อนนะคะ บายบายรอสุกสักครู่นะคะแล้วจัดกันเลยบายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกน้ำนัวจากกอกนะคะ นี่ละแซ่บเลยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลก็สิใส่น้อยนึงเนาะค่ะเนาะน้ำตาลเนาะ พอดีพอดิบนะคะพอดีพอดิบนะคะไม่ต้องเค็ม เพราะว่าเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วทั้งอะไรก็ไม่รู้พี่น้องคะมันนัวแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะชิ้นเนื้อนะคะพี่น้องคะเอาใส่ผักลงไปนะคะเนาะ ผัก มีผักสามอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ หากินอยู่เด้เนาะ กล้องเป็นอย่างก็เป็นแบบนี้เนาะโอ้ยเนาะกล้อง ไม่ต้องใส่แป้งนะคะบางคนก็ใส่แป้งผสมน้ำนะคะเขากินเองนะพี่น้องเขาใส่นี่ มันฝรั่งลงไปแบบนี้เลยมันจะเป็นเหนียวๆนะคะ จ้ามากกว่าได้พี่น้องหมูลูกลักนะคะหมูลูกลัก ลูกลักลูกลักไม่หยุดนะคะกินอยู่เด้เนาะ กล้องเป็นอย่างก็เป็นแบบนี้เนาะโอ้ยเนาะกล้อง ขอโทษขออภัยนะคะเนาะ นี่อุจุอาจารย์จักหน่อย มันในปนกับข้าวแซ่บๆเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะคะเนาะ นี่อุจุอาจารย์จักหน่อย มันในปนกับข้าวแซ่บๆเนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะคะชอบแบบไหนกินกินอยู่เด้เนาะ กล้องเป็นอย่างก็เป็นแบบนี้เนาะโอ้ยเนาะกล้องคอมเมนต์เลยนะคะบ๊ายบายแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปนะปะปนกันไปได้กินหลายแบบหลายแนวเนาะเนาะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน น้ำนัวจากกอกนะคะ นี่ละแซ่บเลยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลก็สิใส่น้อยนึงเนาะค่ะเนาะน้ำตาลเนาะ กล่องนี้กล่องถือเอา มีมือเดียวนะคะทุกคนค่ะขวานมันจะ 90% ก่อนนะคะ ใส่ชิ้นเนื้อนะคะพี่น้องคะเอาใส่ผักลงไปนะคะเนาะ ผัก มีผักสามอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ กล่องนี้กล่องถือเอา มีมือเดียวนะคะทุกคนค่ะขวานมันจะ 90% ก่อนนะคะ ถ้าไม่ลิขสิทธิ์นะคะ บ่ห้ามผู้ใดนะกินแบบไหนนะคะนะน้องคะ กินแบบไหนก็กินนะคะของใครของมัน <laughs> โอ้ยข่อยก็ว่าไปทัวร์พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ ขอโทษขออภัยนะคะ ประมาณนี้นะคะใส่น้ำจักหน่อย จ้ามากกว่าเด้อพี่น้องหมูลูกลักนะคะหมูลูกลัก ลูกลักลูกลักไม่หยุดไม่ไปพี่น้องเอ้ย ทะเลรวมกับบนบกนะคะพี่น้องบนบกมันยังมาตีหมูกับเนื้อ <laughs> น้ำนัวจะกรอกนะคะ นี่ละแซ่บเลยเลยพี่น้องเด้อ น้ำตาลก็ใส่น้อยนึงเนาะค่ะเนาะน้ำตาลนะ แครอท โกเชตโกเชตคือบวบนะคะ มันฝรั่งนะคะไม่ต้องใส่ ไออะไรนะคะ ก็เข้ากันเลยค่ะพี่น้อง มันมีทั้งหมูทั้งทะเลทั้งบกเนาะค่ะเนาะลูกชิ้นวัว มีสามกระสังเนาะค่ะเนาะ มันเป็นอุจุอาจะจักหน่อยเนาะ มันแซ่บเนาะค่ะเนาะซอสใส่อะไรใส่ผักเนาะพี่น้องเนาะ ได้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเอาใส่ลูกชิ้นลงไปกับกัน กุ้งสดๆนะคะทุกคนคะ บายบายรอสุกสักครู่นะคะเดี๋ยวจัดกันเลยบายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกพอดีพอดิบนะคะพอดีพอดิบนะคะไม่ต้องเค็ม เพราะว่าเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วทั้งอะไรก็ไม่รู้พี่น้องคะมันนัวแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะกินอยู่เด้เนาะ กล้องเป็นอย่างก็เป็นแบบนี้เนาะโอ้ยเนาะกล้อง อันนี้ถั่วนะคะ ถั่วกว่า กินพี่น้องได้กันกินเนาะเพื่อนๆได้อะไรกินคะทุกคน ใส่กระเทียมก็พอนะคะข้าวหมูนะคะ นี่ถือเอาเด้อพี่น้อง ไม่ต้องใส่แป้งนะคะบางคนก็ใส่แป้งผสมน้ำนะคะเขากินเองนะพี่น้องเขาใส่นี่ มันฝรั่งไปแบบนี้เลยมันจะเป็นเหนียวๆนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะเนาะ นี่อุจุอาจารย์จักหน่อยนะ มันในปนกับข้าวแซ่บๆเนาะพี่น้อง จ้ามากกว่าเด้อพี่น้องตัวหมู หมูลูกลักนะคะหมูลูกลัก ลูกลักลูกลักไม่อยู่ไหม แครอท โกเชตโกเชตคือบวบนะคะ มันฝรั่งนะคะไม่ต้องใส่ ไออะไรนะคะ ผักลงไปเนาะผักก็ต้มแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนเพื่อนๆผักต้มแล้วค่ะเพื่อนๆสีบ่งามปานใดเวลาเขาทายแต่ว่าเขาเบิ่งกันนะพอดีพอดิบนะคะพอดีพอดิบนะคะไม่ต้องเค็ม เพราะว่าเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วทั้งอะไรก็ไม่รู้พี่น้องคะมันนัวแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะเนาะ นี่อุจุอาจารย์จักหน่อยนะ มันในปนกับข้าวแซ่บๆเนาะพี่น้อง ก็เข้ากันเลยค่ะพี่น้อง มันมีทั้งหมูทั้งทะเลทั้งบกเนาะค่ะเนาะลูกชิ้นวัว มีสามกระสังพอดีพอดิบนะคะพอดีพอดิบนะคะไม่ต้องเค็ม เพราะว่าเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วทั้งอะไรก็ไม่รู้พี่น้องคะมันนัวแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะน้องเด้อขอโทษขออภัยที่รบกวนสายตาพี่น้องนะคะเนาะ คั่วให้สุกก็ใส่คอมเมนต์เลยนะคะบ๊ายบาย มานิดนึง เฮ็ดรสชาติให้แซ่บๆนะคะขอบคุณหลายๆนะคะที่รับชมคลิปนะพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนได้ยังกินเนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์เลยนะคะบ๊ายบาย <laughs> โอ้ยข่อยก็บอกไปทัวร์พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ ขอโทษขออภัยนะคะ ประมาณนี้นะคะใส่น้ำจักหน่อย คั่วเข้ากันเลยค่ะพี่น้อง มันมีทั้งหมูทั้งทะเลทั้งบกเนาะค่ะเนาะลูกชิ้นวัว มีสามกระสังเนาะค่ะเนาะ มันเป็นอุจุอาจะจักหน่อยเนาะ มันแซ่บนะคะเนาะน้องเด้อขอโทษขออภัยที่รบกวนสายตาพี่น้องนะคะเนาะ คั่วให้สุกก็ใส่ <laughs> โอ้ยข่อยก็บอกไปทัวร์พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ ขอโทษขออภัยนะคะ ประมาณนี้นะคะใส่น้ำจักหน่อยว่า น้ำตาลมันอร่อยเป็นมันทำรสชาติให้เราเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โทษขออภัยนะคะเนาะ น้ำนัวจะกรอกนะคะ นี่ละแซ่บเลยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลก็สิใส่น้อยนึงเนาะค่ะเนาะน้ำตาลนะ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ นี่อุจุอาจารย์จักหน่อยนะ มันได้ปนกับข้าวแซ่บๆเนาะพี่น้อง น้ำนัวจะกรอกนะคะ นี่ละแซ่บเลยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลก็สิใส่น้อยนึงเนาะค่ะเนาะน้ำตาลนะ นี่เนาะค่ะเนาะ มันเป็นอุจุอาจะจักหน่อยเนาะ มันแซ่บนะคะเนาะ จ้ามากกว่าได้พี่น้องหมูลูกลักนะคะหมูลูกลัก ลูกลักลูกลักนี่นะ อันนี้ถั่วนะคะ ถั่วจะ กล่องนี้กล่องถือเอา มีมือเดียวนะคะทุกคนค่ะขวานมันเลยจะ 90% ก่อนนะคะ น้ำนัวจะกรอกนะคะ นี่ละแซ่บเลยเลยพี่น้องเด้อ น้ำตาลก็สิใส่น้อยนึงเนาะค่ะเนาะน้ำตาลนะ คอมเมนต์เลยนะคะบ๊ายบาย แครอท โกเชตโกเชตคือบวบนะคะ มันฝรั่งนะคะไม่ต้องใส่ ไออะไรนะคะ บายบายรอสุกสักครู่นะคะแล้วจัดกันเลยบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะบ๊ายบาย ไม่เหนียวโดยอัตโนมัตินะคะพี่น้องคะ เอามาปรุงกับคอมเมนต์เลยนะคะบ๊ายบาย บายบายรอสุกสักครู่นะคะแล้วจัดกันเลยบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกน้องเอ้ย ทะเลรวม กับบนบกนะคะพี่น้องบนบกมันยังมาสิหมูกับเนื้อ <laughs> ผักลงไปนะผักก็ต้มแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนเพื่อน ผักต้มแล้วค่ะเพื่อนๆสีบ่งามปานใดเวลาเขาทายแต่ว่าเขาเบิ่งกันนะลูกชิ้นเนื้อนะคะเจ้าพี่น้องคะเอาใส่ผักลงไปนะคะเนาะ ผัก มีผักสามอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำนัวจะกรอบนะคะ นี่ละแซ่บเลยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลก็สิใส่น้อยนึงเนาะค่ะเนาะน้ำตาลนะ แบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปนะคะปะปนกันไปได้กินหลายแบบหลายแนวเนาะเนาะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน ก็เข้ากันเลยค่ะพี่น้อง มันมีทั้งหมูทั้งทะเลทั้งบกเนาะค่ะเนาะลูกชิ้นวัว มีสามกระสับ ผักลงไปนะผักก็ต้มแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนเพื่อน ผักต้มแล้วค่ะเพื่อนๆสีบ่งามปานใด